หนุ่มเบรกไม่ทันขับรถตกหลุมโครงการก่อสร้างสายไฟลงดินลึก 3 เมตร ที่ชลบุรีรถพลิกตะแคงพังยับโชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อเวลา 4:30 น.วันที่ 17 มกราคม 2568 ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัย สว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งอุบัติเหตุ รถยนต์ SUV ตกลงไปในหลุมโครงการก่อสร้างสายไฟลงดินความลึกกว่า 3 เมตรบนถนนพัทยาสาย 3 ก่อนถึงแยกพัทยาตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋ง SUV ยี่ห้อ Honda HR-V ทะเบียนกรุงเทพเสียหลักพุ่งตกลงไปในหลุมโครงการก่อสร้างสายไฟลงดินความลึกประมาณ 3 เมตรรถได้รับความเสียหายยับเยิน ส่วนผู้ขับทราบชื่อนายวิทยวัฒน์อายุ 32 ปี ไม่ได้รับบาดเจ็บให้ยืนรอให้ข้อมูลว่าตนจะขับรถมุ่งหน้าไปย่านพัทยา เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุตัวเองไม่เห็นว่าจุดดังกล่าวมีการก่อสร้างขุดถนนเมื่อมาถึงใกล้หลุมก็เบรกไม่ทันแล้ว จึงพุ่งตกลงไปโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด